หลวงปู่แสงเจอวิญญาณเจ้าที่หวงสมบัติหวงที่ทาง แค่พระจะข้ามไปปักกลดภาวนาก็แกล้งจนต้องเปลี่ยนฉายา ช่างไม่ดูพระดูฆราวาสเลย วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่แสงจันทโชโตหรือญาณวโร พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม ท่านเป็นสายธรรมทายาทของหลวงปู่ขาวอนาลโย ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง เป็นเนื้อนาบุญของโลกรูปหนึ่งที่ควรกราบไหว้ ปัจจุบันหลวงปู่จำพรรษาที่วัดป่าอรัญญวิเวก บ้านไก่คำ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเดิมท่านชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น หลวงปู่แสง ท่านได้จำพรรษาและออกวิเวกธุดงค์ทั้งในประเทศไทย ลาวและพม่า ปัจจุบันในพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงปู่แสง ท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดป่าอรัญญวิเวก บ้านไก่คำ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ และได้มีพิธีฉลองสมโภชเจดีย์ วัดป่าอรัญญวิเวก เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เปลี่ยนฉายาจากญาณวโรเป็นจันดะโชโต ฉายาจันดะโชโตนี้ หลวงปู่ท่านได้เล่าให้ฟังว่าสมัยที่ท่านหนุ่มๆ ท่านได้เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะไปปักกลดที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือข้ามห้วย ห้วยมีชื่อว่าห้วยหลวง ขณะที่หลวงปู่ท่านกำลังนั่งเรืออยู่นั้น เรือได้เกิดพลิกคว่ำ ทำให้บาตรของหลวงปู่ได้หล่นน้ำ ซึ่งในบาตรนั้นได้มีสูจิบัตรของพระอยู่ด้วย ทำให้สูจิบัตรของหลวงปู่ท่านได้ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลวงปู่ท่านก็แปลกใจว่าทำไมจู่ๆเรือถึงได้เกิดพลิกคว่ำได้ ท่านจึงได้ใช้จิตเพ่งพิจารณาดูจึงพบว่าเป็นวิญญาณเจ้าที่ที่ยังวนเวียนหวงสมบัติเพราะที่ใต้หนองน้ำนั้นได้มีสมบัติฝังอยู่ หลวงปู่ท่านจึงได้เอ่ยวาจาว่าอาตมาเป็นพระเป็นผู้ทรงศีลจะทำอะไรก็ให้ดูดีๆหน่อยประสาสมบัติแค่นี้ไม่มีอะไรทำให้เกิดความอยากได้หรอก ต่อให้มากกว่านี้อาตมาก็ไม่เอา เจตนาเพียงแค่ข้ามหนองน้ำนี้ไปเพื่อที่จะไปปักกลดเท่านั้นเอง หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้ไปทำสูจิบัติพระใหม่ เพราะสูจิบัติพระใบเก่าได้หล่นหายไปในหนองน้ำนั่นแล้ว หลังจากทำสูจิบัติพระใบใหม่เสร็จ หลวงปู่ท่านจึงมาเห็นในภายหลังว่าได้พิมพ์ฉายาให้ท่านผิดเป็นฉายาญาณวโรโดยแท้จริงแล้วหลวงปู่ท่านได้ใช้ฉายาจันดะโชโตมาตั้งแต่ต้น จึงทำให้หลวงปู่ได้ใช้ฉายาญาณวโรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นับเป็นเวลาหลายสิบปี บัดนี้ปีพ.ศ. สอง องพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลวงปู่ท่านได้มอบหมายให้พระอาจารย์สะเทือน เจ้าอาวาสวัดป่าวังเหลิง จังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินการในการเปลี่ยนฉายาของหลวงปู่กลับมาเหมือนเดิม จากญาณวโรเป็นจันดะโชโต ซึ่งเป็นฉายาที่แท้จริงของหลวงปู่ และหลวงปู่ยังได้กล่าวอีกว่า จันดะโชโตมีความหมายว่าผู้ที่รุ่งเรือง องค์หลวงปู่ท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้เชื่อกรรม คือการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนเราเกิดมาแล้วก็ต้องตายกันทั้งนั้น เกิดมาแล้วให้รู้จักสร้างสมคุณงามความดี คนบาปเวลาตายทรมาน คนดีมีศีลธรรม เวลาตายตายแบบสงบ ใครๆก็ต่างสรรเสริญ ยกย่องในคุณงามความดี คนก็แห่แหนไปร่วมงานมาก เพราะความดีที่สร้างไว้ คนเรากลัวแต่ความตาย ไม่กลัวความเกิด เพราะความเกิดนั่นแหละทำให้ต้องตาย บางคนก็ตายตั้งแต่คลอดก็มีถมไป ได้เกิดมาก็ให้รู้จักสร้างสมคุณงามความดี บางคนสว่างมาแล้วก็มืดไป บางคนมืดมาแล้วสว่างไป โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่แสนจันดะโชโต หรือหลวงปู่แสง ญาณวโร ที่มา เฟซบุ๊ก พระอรหันต์สายหลวงปู่มั่น และเพจท้องถิ่นธรรม พระกรรมฐานเครดิตภาพประกอบบางส่วนจากเพจหลวงปู่แสงญาณวโร และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ